ยังไงนะแม่เมื่อกี้เล่าใหม่เล่าใหม่
เออมันก็ดีอยู่มันต้องนับจากศูนย์มันน้องฟิวบอกกันนะแล้วเราก็ต้องขยันขยันแล้วเราก็ต้องจดสถิติไว้แล้วเราไม่จดมันมันก็ไม่มีอ่ะ
มีสถิติ
เออมันไม่มีสถิติเออมันต้องมีสถิติแล้วก็ต้องมีสถิติว่าเออบนล่างมันเป็นแบบไหนใช่ไหมส่วนแพ้มันก็น้อยอ่ะถ้าว่าเราทำมันนะเราขยันเราก็ต้องเรียนรู้ไม่ใช่ว่าเออซื้อไปแบบนั้นแบบนั้นมันก็ไม่ได้หรอกเออ
ซื้อหวยต้องมีหลักการ
ใช่มันต้องมีหลักการใช่ใช่ใช่
ยายแชร์
ใ
ไอ้เนี่ยทักษะครอบครัวเรื่องตัวเลข
ตัวเลขก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ใช่
ถ้าไม่เรียนรู้มันก็ไม่ได้ประสบการณ์
กลับมาซะหน่อย
จะจดจะเริ่มจดเนี่ย
รันวงการ
จะเริ่มจดเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ไปหาข้าวกินนะข้าวเช้า ที่ร้านโจ๊ก มากินโจ๊กมื้อเช้ากัน สถานีโจ๊ก บางพลี สถานีโจ๊กกระเซ็น มื้อเช้า มื้อเช้า กับแม่ เราบะหมี่ กินกัน ชิมก่อน
อร่อยไหม ชิมก่อน
หลวงพ่อโต
โอ้มีคนเข้าร่วมในกลุ่มเยอะมากเลย สองสองสองเก้าละ
มันชื่อวัดบางพลีใหญ่ใช่ไหม
เมื่อกี้ที่เราผ่านมา
บางพลีใหญ่ในเออกดถูกแหละ ถึงแล้ววัดหลวงพ่อโตที่จอดรถ สิบสามไร่ กว้างมากมีมาจอดรถแบบ แล้วมีรถกอล์ฟด้วย ที่จะพาไปส่งวัดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอพี่แจ๊ค
หนึ่งเดียวในโลก
จบแล้วจบแล้วคนมาไม่ได้คน แน่นแบบ เดี๋ยวมาล็อกเองครับไม่ได้เลย ใช่ ถึงแล้ว เดี๋ยวดูข้างใน อ๋อนี่
เสริมหนุนบุญบารมีขอบารมีหลวงพ่อโตคุ้มครองทั้งสี่สุขภาพแข็งแรงให้กลับไปรวย รวยร
อ๋อห้าชุดใช่ไหมครับ
วย มาเถอะเพราะว่าจะทอดแล้ววันเสาร์หน้าแล้ว วันนี้เป็นวันที่เราเลิกดีมาแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าหลวงพ่อโตก็ชุดละยี่สิบบาท
เอาให้อันหนึ่งอ๋อนี่ของแม่
มีแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแลกข้างในนี่เขามีที่แลกเงิน แลกต่อแล้วหยอดโอ้ตรงนี้หยอดเลยไม่ต้องแลกร้อยเดียว รับเลย มีอยู่ร้อยองค์แจกหมดเลย ปิดตามหาลาภ หลวงพ่อโต
เข้าทางนู้นเข้าทางนู้น
นี่กัน
เข้าทาง
ทอดวันเสาร์ที่จะถึงข้างหน้าอยู่เลย จ้าร้อยเดียวเท่านั้นแหละมาเถอะเนี่ยแจกเลย
นู้นทำบุญข้างในข้างใน ไหว้ข้างในครับ
เป็นพระปิตามหาลาภกำลังดังเลย
ไหว้ข้างในนี้
โอ้แลกอันหน่อยเนาะเข้าไปข้างในเลย
คนเยอะมาก เยอะแบบ
แลกหน่อยเข้าข้างในแต่ถ้าแลกมากๆต้องไปทางนั้น
มีบริการ ตู้ทำบุญ
เอออ่ะมาตรงนี้ไม่ต้องแลกร้อยเดียว รับเลย พระปิดตามหาลาภกำลังดังเลยนะ เออร้อยเดียวใส่ตัวนี้ น่าแต่บุญของเรา
เอาวางให้หน่อย วางกับมาก็ได้
มาเดินมาหยอดใกล้ๆเลยสาธุอยู่จังหวัด
ขอบคุณครับ
กำแพงเพชรร่วมบุญกัน
อาหารป่าค่ะอาหารป่าจ้า
ระหว่างทาง เดี๋ยวไม่เป็นไร
โอ้โหเนี่ยมันมาอยู่แล้วนี่ ปลาสวาย
ว้ายตายแล้ว
อืมปลาไทยเหรอ อืม
เอาไหม
ไม่ไม่ให้ต่อเลย
เออปลากินอันนี้อันนี้
เอาอเมริกาโน่ยูสุครับ ร้านน่ารักมาก ได้แล้วอเมริกาโน่ยูสุ
เอาอเมริกาโน่ส้มแก้วหนึ่ง อัญชันยูซุยูสุ ชิมเลยนะคะ
ส้ม
เราต้องผสมก่อนใช่ไหมครับ
ให้มันผสมกัน ขายไอติมตรงนี้ลุงน่ารักมาก เดี๋ยวพามา มาที่นี่ต้องมาอุดหนุนอุดหนุนลุงขายไอติม นี่ต้องมาอุดหนุนลุงขายไอติมตรงนี้ เห็นลุงข้างหลังไหมสีสีฟ้า ลุงน่ารักมากนะซื้อไอติมกับลุงได้
อะไรซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ
วันก่อนไง
ไม่ใช่ครีมตัวนี้ไม่ใช่ครีมของโบราณจริงๆเพราะลุงทำเองครับตัวนี้ของ
เป็นไอติมแท้เลย
ค่ะลุงเอาสองถ้วยค่ะ
แท้เลย โอเคครับ
ลุงขายมากี่ปีแล้วครับ
ลุงเหรอ
ใช่
บอกแล้วอย่าตกใจนะ
ครับผม
เผลอๆขายแต่หนูยังไม่เกิดมั้งเนี่ยลุงปีนี้
<laughs>
ห้าสิบกว่าปีแล้วขายปีนี้ลุงเจ็ดสิบห้า
โอ้โหลุงเจ็ดสิบห้าแล้วเหรอ
อ่าเนี่ยเก้าสี่ นับหนีไม่พ้นหรอกลูกเนี่ยจริงๆเก้าสี่ลุงเกิดเก้าสี่
อืม ลุงเกิดเก้าสี่
เพราะลุงคนที่นี่ลุงลุงคนที่นี่ครับลุงไม่ได้อยู่ไกลหรอกครั้บ
อืมโอ
พี่ข้าวเหนียวพี่ใส่ไหมครับ
ไม่ใส่คือไม่กิน
ข้าวเหนียวใส่ไหม
ไม่ไม่ใส่
ไม่เอาโอเคครับแล้วแต่ชอบแล้วกัน
ไม่เอาไม่เอา
ชีวิตลุงก็อย่างเงี้ยลุงชอบอนุรักษ์ไว้อย่างเงี้ยของโบราณจริงๆ
นะ
เนี่ย ขายมาห้าสิบกว่าปีแล้วลูกที่ลุงขายมาเนี่ย
อ๋อห้าสิบแล้ว
เนี่ย
ลุงไม่ร้อนเหรอ
ไม่เป็นไรลุงอยู่จนชินแล้วลูก
อ๋อ
ชินแล้ว
ผมแสบหมดแล้ว
อยู่จนมันไม่ร้อนแล้วเนี่ย
<laughs> ผมแสบเลยนะ
นั่นๆสิบนาทียังยืนไม่ได้นะลูกลุงไม่ได้แกล้งว่านะเนี่ยนะ
เออ
สิบนาทียังยืนไม่ได้เลยนะเนี่ยบางครั้งอ่ะ
ถ้วยเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทนะพี่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบยี่สิบครับพอไหมสองถ้วยพอไหม
สองถ้วย
จ้ะให้คุณพี่สุขภาพแข็งแรงนะ
สี่สิบ กับ มันเป็นเขาทำให้เย็นกับเกลือเป็นกะทิ ไม่ได้เป็นครีมนะ เป็นแบบ นี่เลย
น้ำแข็ง
อืม เป็นเกล็ดน้ำแข็ง มันหอม หอมหอมแบบโบราณเลยอ่ะกลิ่นโบราณเลยอ่ะ เออ อ่าขึ้นเรือเรียบร้อย นี่วัดบางพลีใหญ่กลาง ขึ้นเลยเลยครับ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนก็ได้ แม่ระวังหัว ระวัง เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวให้ เออโอเค เออ ไม่ไปไหว้สักแป๊บหนึ่งเดินไป ทางนู้นมั้ง ไม่รู้อ่ะ ประตูอยู่เนอะ
ก็มีประตูนี่
นั่งนั่ง ไอ้แม่นั่งพับเพียบสมาธิก็ได้เออนั่ง
อืมนั่งแบบเนี้ย
เออนั่งแบบนี้แหละ สบาย ความชุดขาวก็เลย สะท้อนแสงเข้าหน้าหน้าเลยขาว นี่ข้างนอกนะ โอ้ยอลังการมาก อ๋อมันมีสองวัดเหรอ อ๋อมันเป็นอีกวัดหนึ่งไงมันจะมีวัดที่มีน้ำอยู่ตรงกลางด้วย ไม่รู้ใช่วัดนี้ไหมนะ อ๋อมันเดินออกไปได้อีก อ้าวเปล่าผมไม่รู้อ่ะวัดใหญ่มากที่นี่ ข้างนอกผมเห็นวิวแบบ วาดมือวาดมือวาดมือหมดเลยดูลาย ลายแบบหมอนี่ลาย เราดูลายนะอันนี้ลายสี ลายสี วาดมือ เนี่ยรอยวาดหมดเลยไม่ได้ปริ้นนะวาด ไอเนี่ยเป็นปูนเดิมแล้วนี่ก็เป็นรอยที่เขาวาด น่าจะวาดกับปากกา ใช้ปากกาวาด
ใช้พู่กันเล็กนี้ พี่เจฟเรารู้ว่าเป็นวอลเปเปอร์ทั้งหมด วาดเป็นหมดเลยอ่ะ
ในพี่แจ๊ดไปไหนแล้ว เขาเขาวาดมือ
ใครว่าวาดรูป
เออวาดมือเลย
วอลเปเปอร์
เขาวาดเออเขาวาดพี่แจ๊ด ลองดูดิ
วอลเปเปอร์
เจ๊อย่าไปแย่เลย เขาวาดนี่ลองดูดิลาย นี่ผนังเนี่ย
เลย ดูตา
กว่าอีเซ็ต
ซื้อว่ายัง
ไหว้แล้วไปแล้ว เดี๋ยวเรากลับกันแล้ว ไหว้เสร็จแล้ว โอ้ยแดด น่าเอาร่มมา ไปรอเรือ เนี่ยวิวมันดีมากเลยนะ นั่งรอก่อนครับเดี๋ยวเรือมา ตรงนี้ก็ เป็น ประติมากรรม พระนี่พระเยอะมาก เป็นในพระพุทธรูปนะบูชา หลวงพ่อโสธร นี่เป็นหลวงพ่อโสธรนะหน้าเหมือนกันหมดเลยถึงคิวเราแล้ว เดี๋ยวแม่นั่งลงเลยเออขาลงง่ายไม่เป็นไร
เวลาลงลงง่าย
เอ้ยจึงโอเค ไอ้นี่ได้นั่งก่อนหัวเรือ
นั่งหัวเรือ
เอามามาเร็วตรงนี้นี่นี่ นี่ฝั่ง
เหยียบเหยียบ
ไอ้อย่าหัว
เหยียบได้นะ
บ้านริมน้ำ
ใช่แล้วมันผิดหมดเลย
ริมน้ำหมดเลย แล้วก็กลับท่าเทียบเรือใกล้ถึงแล้ว
แต่บางบ้านเด็กๆโตข้างอยู่ทำไม่ต้องตกนะ
เดี๋ยวเราไปนั่งรอรถ เพื่อไปที่รถ ตรงตรงนี้รถมี
ฝั่งนู้นแหละฝั่งนู้นรถมาละ
นี่นี่ขึ้นตรงนี้ ไปเข้าใจ ขอบคุณครับ โอเค ก็ถึงรถแล้ว โอเคก็เดี๋ยว รับที่บ้าน ก็จบแล้ววอล์กวันนี้นะพาที่บ้านเที่ยววัดหลวงพ่อโตก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับแล้วหวังว่าจะได้ข้อคิดดีๆจากคุณยายของผมไป ครับ คลิปหน้าจะไปเที่ยวไหนหรือว่าทำอะไรก็ติดตามกันนะครับแล้วก็เรื่องการเทรดก็อยู่ในช่องนี้แหละก็ลงรวมๆกันเลยนะครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ